พบกันอีกแล้วกับลูกพระเจ้าตากไทยอามี่นะครับวันนี้มาเรามาเอาสูตรย่างปลาดุกนะครับ
อ๋อ
เอ่อเชฟเชฟแล้วเชฟ
เยี่ยมต้องใส่เนย ต้องใส่เนยเทียม
เขาบอกต้องใส่เนยด้วยนะครับ ใส่เนยเทียม
อ่าซีอิ๊วขาวเนยเทียม
ใส่เพื่อ
น้ำมันหอยผงชูรสเครื่องปรุงรส
ใส่ซี ใส่เนยเทียมเพื่ออะไรครับ
ให้ความหอมให้ความมันให้ความน่ากิน
ครับคือปลาดุกย่าง
ความนุ่มนวล
วันนี้มีเมนูเป็นปลาดุกย่างครับเนี่ย
เดี๋ยวมันจะหอมพอย่างไปนี้มันจะแห้งพอแห้งเสร็จแล้วเอาน้ำนี้ชุบแปรงแล้วก็ทาลูบไป อ่าปวดหลัง <laughs> ปวดหลัง นี่
เนี่ย
หมักไว้แบบนี้
สูตรหมักเนยเทียมไอ้สูตรหมักปลาดุกครับ
เออหมักนี่เขาจะจะหมักเนยเทียมที่เขาย่างเสาธงก็หมักเนยเทียมแล้วน้ำนี้เวลาแห้งเอาไปลูบ
สูตรหมักปลาดุก ใส่ขมิ้นได้ไหม
ไม่ใส่ไม่
ไม่ใส่นะ
ไม่ใส่ขมิ้น มันก็ทำไก่ทอดนะสูตรหมักไก่ทอดก็ใส่เบกกิ้งโซดากับขิงด้วย ของเบกกิ้งโซดา มันจะหอม
ใส่เนยเทียมแล้วเนี่ยอะไรเนี่ยซีอิ๊ว
อ๋อซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาวต้องใช้กาเด็กสมบูรณ์นะ เดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นน้ำมันหอย
แล้วเนี่ยอะไร น้ำมันหอย
อ่านี่
ซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยแล้วก็เนยเทียม
นี่เนยเทียมแล้วพอวันแห้งพอมันแห้งเสร็จแล้วปั๊บเราจะใช้ทาแปรงเอาน้ำตัวนี้ไปลูบไปลูบในตัวนี้มันไม่แห้งมันมีความมันมันน่ากินมันไม่แห้ง
อืม แล้วมันก็จะเหลืองใช่ไหม
เทียมย่างเสาธงนี่ นี่
สูตรหมักปลาดุก
นี่ต้องหมักแบบนี้เห็นไหม อ่า
อืม
ไม่ไปเหรอ
มา
กินนี่ดีกว่าใช่ไหม
ไป
สบายใจกว่าใช่ไหม
สืบสวนกายูบเกาะนะเลยกายูบเกาะมานิดนึง
ใช่ไหม ฮะ ใช่ไหม
ไม่ได้ใส่นะ
เลยกายูบเกาะมานิด
ไปเอาไปใส่ดิ นี่ไม้จะวงจะวุ้นนี่ไปใส่ละ นี่นี่นู้น
โอเคนี่การหมักปลาดุกตามคอร์สของเสาธงนครศรีธรรมราชจ้า
สูตรเสาธงครับเสาธงนี้ที่ไหน
สูตรเสาธงครับเมืองคอนสำหรับเมืองคอนบ้านบ้านเราเนี่ย
โอเคนะครับคอยติดตามตอนต่อไปครับ
โอเค
ไม่ลิ้นเลยเบียร์เบียร์เบียร์ดิ
มาดูกับข้าวแล้วครับ อันนี้ห่อหมกเครื่องในนะห่อห่อหมกเครื่องในเป็ดครับ
ห่อหมกข้างในอะไรจ้ะ
เครื่องในเป็ดอันนี้ต้มเป็ดอันนี้ต้มเป็ด
เดี๋ยวจะเซฟอ่ะ
ยังมีย่างเป็ดอีกนะครับ ย่างเป็ดปิดท้าย เอาฟินเต้นให้ดูดิ ว้ายิ้มอยู่
มึงกินไม่เป็นจะไปเล่นอ่ะ